สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้กับข้าวหลายอย่างเด้อค่ะ ได้เมนูเด้อค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูนค่ะ แกงแบบบ้านๆ เฮา ซดน้ำ แล้วก็ผัดผักบุ้งค่ะ พอดีว่าอยากกินแบบเป็นผัดผักบุ้ง เพราะว่าบ่อยากกินแบบลวกมัน ก็เลยเอามาผัด ผัดผักบุ้งน้ำมันหอย ผัก แบบเต็มจานค่ะ ดอกกระเจียว บักถั่ว ถั่วฝักยาวแล้วค่ะ กะหล่ำเอามาลวก แครอท แล้วก็มะเขือ แล้วก็ผักสลัดอยู่ด้านหน้าค่ะ มีตัวเสริม ตั๊กแตนทอดกรอบ อันนี้กรอบแฮงค่ะ แล้วก็พริกหอมรวม แล้วก็ได้ของอร่อยมาวันเนี้ย แจ่วน้ำพริกปลาร้า คึดอยากค่ะ ก็เลยจะเอามาคลุกข้าว มีทั้งหอม มีทั้งพริกสด นี่ค่ะ แล้วก็จะเอามาคลุกข้าว ข้าวก็เฮ็ดแบบดีเด้อค่ะ แบบ <laughs> ทำเหมือนโรงแรม ทำเหมือนร้านอาหาร จะเอาคลุกข้าวแล้ว เยอะมากค่ะ แนมเบิ่งนี่บ่หลายเด้อค่ะข้าว แต่ว่าคลุกลงไปนี่ แบบหลาย เต็มจาน กินกับ เอาไปครับ ใส่ข้าวหลายโพด ของแซ่บ กินคนเดียวค่ะ บ่มีช้อนกลางก็บ่เป็นหยัง ต้มแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไร่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ กรอบ ผักบุ้งแบบอยู่ในสาเลยค่ะ แบบอวบๆ เลย กินแล้วกรอบมาก ผัดแล้วอร่อย กินกับน้ำพริก ดอกกระเจียวลวก สุดยอด ใส่แมงจีนูนค่ะ แกงหน่อไม้ไร่ใส่แมงจีนูน อร่อย น่ากิน น้ำมันกรอบ เอาไปเผาคือมันแซ่บ มันหวาน ตั๊กแตนทอดกรอบไป คลุกเคล้าเรียบร้อย ใส่ลงไปหอม ใส่ตั๊กแตนทอดกรอบลงไป เข้ากันค่ะ สลัด ห่อกินกับข้าวคลุกน้ำพริกน้ำปลาร้า สุดยอด ก็แกงหน่อไม้ลอง เมนูแซ่บอะค่ะ น้ำข้าวกับน้ำพริกอร่อย กินไปกินมาก็ใส่มือค่ะ ได้อีหลีแนวแซ่บเนี่ย ตั๊กแตนทอดกรอบ มันสิได้ยินเสียงบ่คะ กรอบอีหลีค่ะ ผัดผักบุ้งนี่ก็แซ่บค่ะ แบบนี้ บ่อยากลวกก็ผัด แต่ว่าใส่น้ำมันหน่อยๆ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย เข้ากัน มาค่ะ ซ้อนนั้นบ่สะใจ ตัวหนัก ลองกินแบบมือเนาะ คนเข้า แบบนี้เลยค่ะ กินแบบนี้เลยค่ะ น้ำพริก ผักกะแตนหลายอยู่ค่ะ บ่มีหม่องใส่ เออ ค่ะ อร่อยมาก ใส่แบบนี้ก็น่าจะอร่อยเลยค่ะ หอมจัง เข้ากัน มันหลายอย่างค่ะ แล้วสิกินหยังไง มื้อเช้าไปตลาดเช้าค่ะ เลยคิดอยาก มันได้น้ำพริกมา ตั้งมาแกงเองกับซื้อผัก ดอกกระเจียว ตอนนี้กำลังปลูกอยู่ค่ะ ดอกกระเจียว บ่ฮู้ว่าสิเกิดบ่เกิด เกิดอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ทันเป็นดอก เพิ่งปลูก เพิ่งเอามาปลูก ถ้าเป็นดอกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เข้ากันเนาะ รสน้ำ หอมข้อเลย เป็นเมนูบ้านๆค่ะ แต่อร่อย แซ่บ ขอน้ำด้วย ของแซ่บคือตั๊กแตน ไข่เนาะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ